4 เรื่องควรรู้สำหรับสายฟรีที่ทำให้คุณเล่นเกม Solo Leveling ARISE ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แถมคุณสามารถเปลี่ยนคลาสและเล่นระยะยาวได้แบบโคตรสบาย จะมีวิธีอะไรกันบ้าง และสายฟรีควรรู้เรื่องอะไรเป็นหลักสำคัญ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูในแต่ละหัวข้อกันดีกว่าว่าสายฟรีอย่างเราควรให้ความสำคัญแต่ละหัวข้อในรูปแบบไหนกันบ้าง ขอเริ่มในส่วนของหัวข้อที่ 1 เลยนะครับผมนั่นก็คือการใช้เพชรภายในเกมนะครับต้องบอกว่าเวลาเราหาเพชรภายในเกมเนี่ยส่วนใหญ่บางคนเนี่ยจะเอาเพชรเนี่ยไปโถมต่อการสุ่มตู้กาชาชเวจองอินนะครับเพื่อที่จะเอาตัวเขาเนี่ยมาใช้งานใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงแล้วถ้ามี 1 ดาวได้ก็จะค่อนข้างเก่งใช่ไหมแต่บางครั้งนะครับการสุ่มเนี่ยมันมีโอกาสที่เพื่อนๆจะหลุด rate หรือว่าไม่ได้ แต่ในกรณีที่ใครสุ่มได้นะครับและไม่รู้ว่าจะเอาเพชรไปทำอะไรดีนะครับซึ่งสำหรับเพชรในเกมนะครับมันจะเป็นเพชรสีชมพูเพชรนี้นะครับเราสามารถได้รับจากการเคลียร์ quest ครั้งแรกนะครับการไต่หอการเก็บดาวนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับคือเพชรเนี่ยในเกมคือหาง่ายมากครับแทบจะเก็บสมุดเนี่ยคือมีเป็นหมื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับแต่หลายคนนะครับไม่ชอบเอาเพชรไปใช้ในส่วนนี้เว้ยทุกคนนั่นก็คือในส่วนของเกรดนั่นเอง ในส่วนเกรดนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับสำหรับใครที่รู้สึกว่า เอ้ยทำไมผมเลเวลช้าไปต่อไม่ได้ ทำยังไงดีนะครับ ในส่วนของเกรดครับ มันจะมีในส่วนของกุญแจการลงเกรดนะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้เพชรในการซื้อได้ ยิ่งถ้าเราซื้อเต็มจำนวน 10 ครั้งต่อวันนะครับ เราจะต้องใช้เพชรที่สูงมากยิ่งขึ้นเนี่ย ผมซื้อแค่ 4 ครั้งนะครับ ผมใช้เพชรไปประมาณ 1,100 ใช่ไหมครับ แต่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับจำนวนรอบในการลงเกรดของเราก็จะถูกเพิ่มเป็นทั้งหมด 12 ครั้ง การลงเกรดแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับ EP ในการลงในกรณีที่ใครไปต่อไม่ได้นะครับ บางคนจะติดวันแรกประมาณเลเวล 17 เลเวล 24 เลเวล 26 เลเวล 33 อะไรประมาณนี้ครับ การใช้กุญแจในการซื้อนะครับ เราจะได้รับ EP จากตรงนี้มาด้วยครับ แต่เราจะต้องใช้ทำการรีนะครับรีเกรดนะครับ โดยการที่เราเพิ่มระดับเนี่ยให้ไปสูงที่สุดเนาะ มันจะอิงจากค่าพลังที่เรามีณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทำการกดค้นหาไปได้เลยครับ แล้วตัวเกมเนี่ยก็จะทำการสุ่มหาเกรดที่ระดับสูงขึ้นหรือว่าตามเลเวลของเรานั่นเอง เวลาเราลงครับจะสังเกตเห็นไหมว่านี่เห็นไหมเราจะได้รับ EP ค่าประสบการณ์อยู่ที่ 1,100 นะครับต่อการลง 1 ครั้งนั่นเอง ส่วนโกจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 จนถึงประมาณ 1,300 นะครับ ถ้าไม่มีกุญแจก็จะลงไม่ได้ แต่ถ้ามีกุญแจก็จะลงได้เยอะขึ้นเนี่ย ผมก็ซื้อกุญแจไป เห็นไหม เราก็ซื้อไปแล้วก็ทำการลง อันนี้สำหรับใครที่ติดเรื่องของปัญหา EP นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ควรซื้อในแต่ละวันในช่วงเริ่มต้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนคลาสได้ไว ถ้าเราเปลี่ยนคลาส4แล้วเราค่อยว่ากันในส่วนของว่าจะเอาไปอัพนู่นนี่นั่นหรือว่าจะเอาเพชรเนี่ยไปซื้อในส่วนไหนนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราซื้อในส่วนนี้เสร็จแล้วครับก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่เราควรซื้อรอบไว้นะครับผมนั่นคือในส่วนของ Mission Log นั่นเองหรือว่า Dungeon Artifact สำหรับ Mission Log หรือว่า Dungeon Artifact นะครับก็จะมีอุปกรณ์ให้เรา เลือกลงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนอันแรกครับก็คือเป็นอาวุธในส่วนแขนแล้วก็ขา อันที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนหัวแล้วก็เกราะนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกลงในระดับที่เพื่อนๆไหวได้เหมือนกัน และที่สำคัญในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถซื้อรอบในการลงได้แถมได้กุญแจเยอะด้วยนะครับที่สำคัญหลักๆที่เราลงเพื่อหา artifact อะไรนะครับก็คือเราจะหาพวกพลังโจมตีอัตรา critical แล้วก็ SP เอามาใส่ให้กับตัวละครในช่วงเริ่มต้น ถ้าใครหาใช้ตัวละครพวกเอมม่าหรือว่าซอนจีอูนะครับที่เป็นตัวละครที่จะเก่งหรือว่าตีแรงเนี่ยได้จาก artifact ที่เป็นค่า SP หรือว่าบางตัวก็จะเก่งจากค่า Def นั่นเอง ในส่วนนี้ครับยิ่งเราได้ artifact ระดับสูงเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม status ให้เราค่อนข้างเยอะครับแต่สังเกตว่าทำไมว่าตัวละครบางคนเนี่ยถึงตีแรงตัวถึงตีเบาตีแรงอะไรเงี้ยและที่สำคัญอ่ะ artifact พวกเนี้ยเรายังสามารถใส่ให้กับตัวละครหลักซองจีอูของเราได้เช่นเดียวกันนะครับก็ถ้าจะมาฟาร์มก็มาฟาร์มในส่วนนี้ได้ แต่ข้อเสียตรงจุดนี้มันจะไม่ได้ในส่วนของ EP นะครับแต่จะได้ในส่วนของ Gold ไปแทนนะครับแต่ที่สำคัญถ้า drop หรือว่าออก artifact ระดับสูงได้ก็จะดีมากๆครับอันนี้ก็จะเป็นการควบคู่แล้วก็เป็นการปั้นพลังไปในตัวด้วยนะครับอันนี้แนะนำว่าถ้าซื้อได้ก็ซื้อนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มนะสำหรับใครที่ไม่รู้จะเอาเพชรไปใช้อะไรนะครับก็หลักๆก็ใช้ 2 อย่างประมาณนี้นะครับสำหรับใครใช้เพชรหรือว่าบางคนอยากจะดองไว้สุ่มกาชาในอนาคต เพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวจะมีในการอัปเดตตู้ rate up ในอีกประมาณ 25 วันกับอีก 18 ชั่วโมงนะครับก็จะมีตู้ rate up ตัวละครตัวใหม่เข้ามาครับเราก็สามารถดองเพชรระหว่างทางได้เพราะยังไงสุดท้ายแล้วระยะเวลาและก็กิจกรรมที่ตัวเกมแจกให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมอันนี้คือในหัวข้อที่ 1 นะอย่างต่อมาครับในหัวข้อที่ 2 ก็คือการบริหารการใช้งานโกภายในเกม ต้องบอกกันก่อนว่าโกหรือว่าทองภายในเกมเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับซึ่งบางคนเนี่ยบริหารจัดการโกไม่ดีครับทองไม่พอถามว่าใช้ยังไงถึงทองไม่พอนะครับคือหลักๆบางคนก็จะใช้ในการตีบวกอาวุธหลักอาวุธรอง ซึ่งในส่วนนี้ครับจะแนะนำว่าให้ตีในส่วนของอาวุธที่เราใช้งานจริงๆ เช่น ผมใช้ดาบปีศาจดอกเหมยอ่ะผมก็จะตีแค่ดอกเหมย ส่วนอาวุธรองที่ผมจะเอามา combo นะครับผมก็มี choice ในการเลือกก็จะเป็นในส่วนของดาบยาวของจักรพรรดิหรือว่าจะใช้เป็นในส่วนของปืนนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า combo กับกิมมัวผมโอเคที่สุดนะครับผมก็จะทำการตีบวกกิมมัวเป็นหลักนะครับเพราะว่าการตีบวกแต่ละครั้งเราจะต้องใช้ทองเป็นค่าใช้จ่ายนะครับนี่เวลาเราอัปเดตนะนี่นะครับอัปเดตไปเห็นไหมจะต้องใช้ทองตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายครับยิ่งอัปเดตสูงยิ่งใช้ทองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็การตีบวกตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ และก็ที่สำคัญครับในส่วนของ Artifact นะครับ Artifact ก็เวลาเราเปลี่ยนแต่ละชิ้นออกจากตัวละครเรานะครับ ก็จะต้องใช้ทองในการเปลี่ยนเช่นเดียวกันปุ๊บเห็นไหมยิ่งเราเปลี่ยนของยิ่งสูงขึ้นจะต้องใช้ทองในการเปลี่ยนยิ่งสูงมากขึ้นเองถ้าเราเปลี่ยน 4 ชิ้นครับตกชิ้นละประมาณ 13,000เนี่ยโหเกือบเกือบแสนแล้วนะเว้ยทุกคนแล้วที่สำคัญ นอกจากการเปลี่ยน Artifact แล้วนะครับการรี status ตัวละครของเราก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับการรีแต่ละครั้งเนี่ยคือเราสามารถใช้ทองในการรีได้ แต่ก็จะต้องเสียประมาณ 18,500 การใช้ทองเราต้องบริหารดีๆว่าเราจะอัพ status อะไรหรือว่ารียังไงนะครับก็ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆก็อัพในส่วนของพลังโจมตีว่องไวแล้วก็แม่นยำนะครับส่วนแต้มเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าอัพแต้มประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็สำหรับอัพถึงประมาณเลเวล35นะครับอันนี้ผมเล่นเป็นตัวรองเนาะ status ผมก็กำลังไล่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับอันนี้ในส่วนที่ 1และนอกจากนี้ครับทองเรายังคงจะใช้กับพวก hunter ตัวละครของเราด้วยนะครับเนี่ยในพวก hunter พวกนี้ใช้ทองทั้งหมดนะครับก็บริหารจัดการทองดีๆนะจะทำให้ เราสามารถเติบโตได้เร็วนะครับ ถ้าใช้พลาดหรือว่าใช้แบบไม่ถูกจุดนะครับบอกเลยว่าทองไหลเป็นน้ำนั่นเอง อย่างต่อมาครับ อย่างที่ 3 นั่นคือการแลกของในร้านค้า ต้องบอกก่อนว่าในตัวเกมนะครับจะมีในส่วนของจุดแลกเปลี่ยนไว้ทุกคนนี่ตรงนี้นะครับจุดแลกเปลี่ยน คือเราสามารถแลกของได้หลายอย่างมากๆครับสำหรับใครที่สุ่มกาชาในตู้ special นะครับมันจะได้เป็นเหรียญอันนี้มานะครับแนะนำว่าให้เอาแลกแค่ตรงนี้ก็เพียงพอนะครับนี่แลกแค่ตั๋ว special อย่างเดียวครับไม่ต้องแลกในส่วนของตัวดำเพราะว่าในส่วนของตัวดำเนี่ยเราสามารถไปฟาร์มหาเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสเนาะหาได้ค่อนข้างง่ายครับแล้วก็แลกในส่วนนี้ ส่วนตัวดำที่เราสุ่มเสร็จครับเราจะได้เป็นข้อมูล item นะครับเหรียญที่ระลึกอันนี้นะครับเราก็เอามาแลกในส่วนของพวกที่อัพ skill หรือว่าที่ผสม rune นะครับเพราะว่าเราจะใช้ในการผสม rune นั่นเองส่วนคัมภีร์ skill ก็จะเป็นอันนี้ครับเราก็สามารถแลกไปได้ หลักๆ เราจะแลก2จุดแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็น skill ขั้นสูงนะแต่เราก็ยังไม่ได้ใช้หรอกแต่ก็ไม่ต้องแลกนะครับแล้วก็มีในส่วนของการแลกพวกโกด้วยนะครับแต่ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันใช้แบบใช้เยอะแต่เราได้กลับมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับคือได้ทีละหมื่นโกเองมันไม่ค่อยคุ้มนะใช้ไปตั้ง300เหรียญเนาะเอาไปแลกอย่างอื่นเนี่ยพวกหิน rune แล้วก็คัมภีร์นี้จะคุ้มมากกว่า อย่างต่อมาครับในส่วนของพวกอาวุธนะครับเวลาเราได้มาหรือว่า artifact นะครับเราสามารถย่อยได้นะครับผมย่อยอาวุธหลักเวลาเราสุ่มนะนี่แล้วก็เอามาแลกของที่เราใช้ เช่นพวกนี้คัมภีร์ skill player นะครับ อันนี้ค่อนข้างคุ้มนะ ก็สามารถแลกไปได้นะครับ แลกแค่พอที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็อันนี้ได้ใช้นะครับ ก็แลกมา แล้วจะมีอันหนึ่งครับที่จะเป็นแร่ตำนานนะครับ แร่ตำนานได้จากการที่เราย่อยอาวุธระดับ SSR เราจะได้การนี้มาทั้งหมด 2 ใบ แล้วก็แร่ตำนานประมาณ 300 กว่านะครับ ก็ถ้าจะแลกจริงๆก็ลองคำนวณดีๆเนาะ แต่มันถามว่ามันคุ้มไหมถ้าเป็นอาวุธที่เราได้ซ้ำๆแล้วไม่ได้ใช้อะมันก็คุ้ม แต่ช่วงนี้ก็ค่อยเก็บไปก็ได้ครับ เดี๋ยวตัวเกมก็มีแจกตรงนี้เพิ่มเติมนั่นเอง ก็แลกประมาณนี้นะครับ หินมานาก็แลกประมาณนี้นะครับ นี่แลกกุญแจในการลง นี่กุญแจ dungeon ตรงนี้ก็แลกไว้ครับคุ้มนะ แล้วก็จะมีนี่ในส่วนพวกกล่องพวกนี้นะครับ ก็แลกไว้ได้เลยครับ คุ้มอันนี้คุ้มได้ใช้งานจริงๆ มันสามารถแลกได้นะครับ ประมาณ 2 ครั้งนะครับเราก็แลกไปได้เลยที่เหลือแล้วก็ค่อยๆแลกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของการแลกเนาะ และอย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือการ craft หรือว่าผสมของเพื่อให้ตัวละครเราเติบโตนะครับในส่วนนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของฟังก์ชันของการผสมนะครับ การผสมหลักๆครับมันจะมีในส่วนของการผสม rune นะครับ เวลาเราได้ rune เนี่ยมันจะมีหลากหลายระดับมากนะฮะช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสูงสุดอยู่ที่สีม่วงไอ้ rune พวกนี้ครับมันจะส่งผลต่อ skill ของเรานะครับ จะสังเกตว่าเอ้ยพี่ทำไมแบบ skill เราก็ใช้ skill เหมือนกันแต่ทำไม effect skill ของเรากับของเพื่อนเนี่ยไม่เหมือนกัน จะสังเกตว่าเนี่ย skill แต่ละอันนะครับมันจะมี rune ด้านล่างครับ คือถ้าเราใส่ rune นะครับเราจะได้รับในส่วนของ effect skill แล้วก็มีในส่วนของธาตุในการทำ damage มาด้วยนะครับถ้าเราอัพเราจะได้ในส่วนนั้น แล้วก็ถ้าเราได้ rune ที่ตรงสายเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งในส่วนนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างคาดเดาได้ยากนะครับ บางครั้งก็ได้ rune ไม่ตรงสายหรือว่าคนละแบบ แล้วเวลาเราได้ rune มาเนี่ยเราสามารถตีบวก rune ได้นะเว้ยทุกคน เนี่ยบางครั้งเนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังไล่หา rune ที่เป็นระดับสูงที่ผมจะเอามาใช้งานจริงๆ ซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นเซตเบรกเกราะนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็จะเป็นตีเกราะขั้นสูงนะจะทำให้ระเบิดเกราะของบอสได้เร็วแล้วก็เซตระเบิดเกราะนี่บอกเลยว่ามันมากๆสำหรับเซตนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่างๆ ก็จะมีในส่วนของการผสมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็สามารถผลิตได้นะครับนี่ส่วนของการผลิต เวลาเราได้อะไรซ้ำๆมานะครับก็สามารถผลิตได้นะครับผมนี่อันนี้จะเป็นผลิตอาวุธนะครับเห็นไหมว่าต้องใช้การนี้ประมาณ4ใบโอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ4เรื่อง ที่ควรรู้สำหรับสายฟรีนะครับที่จะทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายและก็เติบโตได้ไวมากๆต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าผมจะเล่นทั้งหมด2 ID นะครับ1 ID คือ ID ที่เติมหนักๆเลยกับอีก1 ID ที่เป็นสายฟรี 100% เพื่อที่จะให้เพื่อนได้ดูว่าสายฟรีก็เติบโตได้สำหรับเกม Solo Leveling ARISE นะครับสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยแล้วเราไปเจอกันใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ